อาการไอหรืออาการหอบต่างๆเนี่ยดีขึ้นแบบแทบหายไปเลย เรารู้สึกว่าเรานอนหลับได้ดีขึ้น พักผ่อนได้ดีขึ้น แบบหลับได้ได้สนิทมากขึ้นครับ ครับ ก็ผมชื่อณัฐวุฒิ พัดเย็นใจนะครับ ชื่อเล่นชื่อวุฒิ อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นหัวหน้าแผนก คิว เอ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ คือตัวผมเนี่ยมีอาการแบบหายใจไม่สะดวก มีไอหอบ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยรู้สึกแน่นหน้าอก คือตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่สูบบุหรี่ค่อนข้างจัด แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปได้ไปออกกำลังกายนะครับ ส่วน งานเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรัดตัว ไม่มีเวลาว่างที่จะได้ทำอย่างอื่น พักผ่อนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพอ คือหลังจากที่ผมทาน Ruby C ไปแล้วนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยทานไปแค่ เจ็ด วัน คือรู้สึกได้เลยว่าอาการไอหรืออาการหอบต่างๆเนี่ยดีขึ้นแบบแทบหายไปเลยนะครับ แล้วในเรื่องของการนอนหลับเนี่ย ซึ่งเรารู้สึกว่าเรานอนหลับได้ดีขึ้น พักผ่อนได้ดีขึ้น แบบหลับได้ได้สนิทมากขึ้นครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Ruby C วิตามินที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่าวิตามินซี หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม วิตามินซีและซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์สกัดเข้มข้นจากผลส้มยูสุ ด้วยวิธีการแบบพิเศษจากประเทศญี่ปุ่น ทำให้ได้โมเลกุลที่สามารถดูดซึมได้ง่าย และก็ร่างกายนำไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ สารสกัดจากสมุนไพรไทยที่ออกฤทธิ์ร้อน ช่วยทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น ร่างกายอบอุ่น ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะแก่การต่อต้านเชื้อไวรัส